นะสวัสดีครับพี่น้องครับพี่น้องปองปายสุภูสุคนครับพี่น้องครับเมื่อเช้านี้ให้ไปเรียนออกกำลังกาย แม่งเอ้ยไปร้อยสิแตกเราอยู่บ้านเยอะไอ้ ห้าขวบมันนี่ นักมวยของแม่งเลย ใส่น่องผิดทาง โอ้ยมันบ่คือคักเนาะ นี่สู้เขาอะไรอยู่บ่นี่ บอกว่าให้ไปเรียน พวนเขาโทรมาบอกอยู่ร้านค้าคน การเยอะไว้วันนี้ไม่ใช่
เอาไปใส่ระบาดนี่โอ้ย
ก็จองไว้เลยนะแม่งใส่น่องผิดทางนักมวยแม่งนี่เนี่ย ซัดมากันนะ ตัดลม
โอ้ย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 
ตัดลมนี่ อ๋อ มันบ่คือเลยเด้มึงหูบ่เนี่ยเขาเอาบอกว่าต่อมาแห้งแล้วมึงไปสิแตกแต่เรามึงบ่ซ้อม มื้อนี้ เอ้ยซัวแล้วมึงนี่เนาะ เขาบอกเงาะต่อมาแห้งแล้วมึงจะได้มึงก็ จะใส่น่องผิดทางแล้วมึงพัฒนาเขาจะได้ แม่งเนี่ยเนี่ยนี่ อ้าว บอกให้ไม่เล่นมาซ้อนี่ โทษมาคนไปเป็กอยู่ด้านนี้เอาเอง ว่า ใส่ล่วงเขาไว้ดีวะ เล่นมาไหนรอบสานี่ ไอ้ โอ้ยเล่นจะได้ ไปเป็กเฉยเลยนะเล่นนะฮะเนี่ย โอ้ยมันบ่คือให้น้องมานี่ งอเตะตายแล้วมึงก็ว่านี่ ตายเลยเพิ่น เรียนมึงหักเรามึงกันนะมันก็ โหดแต่ อุตส่าห์ปล่อยให้เรียนไปผู้เดียวเออ ว่า เรียนจักสองสามโลเลยแต่เนาะ ว่า พอหาร้อยเมตรบ่แองนั่งเป็กเราอยู่ด้านข้าง โอ้ยสวยดีว่ะ อืมอ่าเนี่ยมันเรียนหัวใจวะ นี่แต่เสียง มันก็เรียนออกเช้าออกเช้าไม่ได้ติดอยู่บ่ เออไว้หรอกอ่า
เจอบ่ได้เนาะ
ว้าแม่มึงเลย พวกไก่พิษดังวะนี่ แต่ละมือแต่ละเว้นพี่น้อง พ่อยังเนี่ย
จะสู้เขาได้อยู่บ่ล่ะ
เรียนตามทางเองว่าตามมือมือเลย ตากันปวด
โอ้ย
ว่าอยู่เรียนรอบสามมันคือเหือกแท้ นี่ก็ว่ามันไกลที่ดังวะ เอ๊ะ
ลุกลุกลุก
โดดข้ามดังที่เนาะ ถูกไหม บอกให้เรียนก็ นอนอย่างนี้นี่โอ้ย เดี๋ยวมือจะเรียน ตายมูเห็นบ่ได้มึงไงมึงจะเรียนตำให้แตงไง มา วันปลดเปล่าจะบอกเลย ไม่ไม่เนี่ย ว่าถึงแต่ ใส่น่วมผิดทางแล้วกูว่านี่ เออ เรียกกันสอบไหม มันคืออะไรมันนี่เมาแล้ว
เอ้า ติดมันบาดนี่
วันปลดเปล่าจาก ม่วง ได้หรอบาทนี่ อืมบอกแล้ว
<laughs> ก็ไปจังไหนล่ะ
โอ้น่วมยังดี
โอ้ เหลียดแขนก็แหวนกับว่าถอดไป
มวยแม่
โอ้ย
เนี่ย
ลุกลุกลุก ตั้งสติลุกไปนอน ก็คือแล้วล่ะ
แรงสองไหมพี่น้อง ของมาจวด
อันนี้บ่ได้เมามัดเลยนี่อันนี้เมาเรา <laughs> เอาจักบาทเลยเถอะ
ลุกขึ้นมาดิ ลุกขึ้น ลุกขึ้นดิ ลุกขึ้น
อืม
เก่งท้องไว้ จับท้องนี่
หากสัตว์ออกซะ
หนึ่งห้าแล้วคน
หันหน้าเออ มาดูพลังกล้ามท้องนะครับ หวยนาขึ้นเลยเขาแล้ววันนี้
โอ้หิวเรา ไปพ่อ
เดี๋ยว
นี่ คือกัน
ไปเช่าไป
ฝากก่อนดิบักเงาะ กูฝากก่อนนะมึงเงาะ เดี๋ยวมึงเจอกู
เย็บนี่มาทางนั้น
โอ้ลงสา โอ้ยเนาะ จังสีก็มี ปวดหัวนำอยู่ดอก
กอมแล้วนี่